คำสั่งสอนในทางพระศาสนาเนี่ยท่านสอนไว้ว่า ให้ลดไม่ใช่ว่าให้อยาก ให้ละไม่ใช่ว่าให้โลภ ให้เลิกไม่ใช่ว่าให้ทำบาป ให้ปลงไม่ใช่ว่าให้หลง ให้ปล่อยไม่ใช่ว่าให้ยึดติด ให้วางไม่ใช่ว่าให้แบก ให้ใช้ปัญญา ไม่ใช่ให้ใช้ความเชื่อ และที่สำคัญ ความชั่วเนี่ยไม่ทำเสียเลยเนี่ยประเสริฐกว่า ความชั่วเนี่ยย่อมเผาผลาญในภายหลัง พระพุทธศาสนามองว่ากิเลสเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ แต่เป็นธรรมชาติที่แก้ไขได้ เพราะธรรมชาติของคนและสัตว์นั้น ที่ฝึกฝนพัฒนาได้ แก้ไขปรับปรุงได้ เมื่อพัฒนาได้ปรับปรุงได้คนเนี่ยแหละ มันก็จะดีขึ้น เปลี่ยนได้ เปลี่ยนจากกิเลสเนี่ยเป็นคุณธรรม เป็นปัญญา เป็นบุญ เป็นกุศล เจริญพร